สวัสดีนะครับ อันนี้เป็น อีก EP หนึ่งนะครับ เป็น EP 2นะครับ ผมจะมาถ่ายรถบัส อีกคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ กาซ่านะครับเพลงนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าเพลงดัง นะครับ บุญเลิศ ครับลวดลายนะครับพิกาซ่าเพนนะครับ นะครับภายใน
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าฉันเพิ่งจะกอดเธอไว้ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน แค่ไหนที่ พบความรักดีๆของ
จริงนะครับ ต้องชัดเจน นะครับขอถ่ายรูปนะครับ
ชอบรถเหรอ
ใช่ครับ โอเคนะครับ ภายในอาจจะไม่ได้ดูนะครับ ให้ดูรอบๆคันไปก่อนเพราะว่า เขาไม่ได้เปิดนะครับ นะครับ โอเคนะครับของแต่งแน่นๆกันเลยนะครับ ผมครับ ไปนะครับ โอเคนะครับ โอเค รอนะครับผม นะครับ อย่ารู้จักนะครับ เดี๋ยวหนักใจครับผม แล้วพาเดินชมอีกรอบนะครับหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นทรงโรโบคอปนะครับ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู น่าจะเป็นทรงโรโบคอป ใช่ครับ ทรงโรโบคอป ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់រៀបកណាមនៅតាមគុំនឹងរឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងប្រឹងរឹងពឹងព្រោះមិនលឺច្រើនណាស់មិនតែអ្នកណាស្នងតម្លៃមកអីអញ្ចឹងក៏ធ្វើជាសំណែននៅលើហឹងបើគេមិនឲ្យតម្លៃរត់យកភ័យធ្វើសឹងមកជប់ទឹកយកធ្វើនៅលើឈើ
DJ T Remix.
ខ្ញុំសូមរៀប។